ไม่สลิงวะเนี่ย
ไม่น่าเนี่ย
อุ้ย
โอ้โห ถึงเจอกันอีกแล้วนะครับ
อร่อย
กองทัพต้องเดิน
ของอร่อยต้องอันนี้ต้องลองนะครับผม
ไม่มีเคี้ยว
สปอนเซอร์ CP ต้องเข้าแล้วอาจจะมีข้าวฟรีกินทุกเช้า ถ้าลงเรือเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ กลับมาวนอีกแล้วเนี่ย ไหนอ่ะ อุ้ย
เงียบเลยนะ
โอ้โห
ปลาอะไรอ่ะ
ตลาด
มีสลิงไหมครับ
นี่ครับ
โอ้ยเป็นไปได้ยังไง แม่เว้ยทำไมกูเว้ย
หลอดขาว หลอดขาวอ่ะ
โอ้โห
สเต็ปจั่วของปลาหมึกไม่ได้หรอก
โอ้ย เหยื่ออะไรครับนี่
เอ็นครับตัวเอง
โอเอ็น
สีอะไรคะไต
เขียว
ไอ้ยา
สีเขียวสีเขียว ไม่ยอมง่ายๆนะฮะ4 โลได้เล่นนาน
สายใหญ่สายใหญ่
ใหญ่ดูโหดู
ใหญ่ไหม ใหญ่กี้โหลขึ้นมายังใหญ่เลย
ใหญ่ มาแล้วโห
ใหญ่ไหม
ใหญ่
ว้าว
จะเอาอยู่ปะเนี่ย
มองตัวเหมือน
สอง
โลน้อยๆอ่ะ
เฮ้ยใหญ่
โอ้โห นี่ตกว้ายแต่
โอ้ใจหายอีกแล้ว
พี่ต้อม
น่าขอเหอะขอเหอะ
เล่า
โอ้ยไม่ใช่ลูกมือเดี๋ยวเหมือนมันนั่นอีก ที่เดี๋ยวปูน่ะ
ผมเริ่มเห็นภาพแล้วน่ะ หายไปเลยดูนะ
นะคะทุกคนดูนะคะ
เล่นหมึกเล่นทรงหมึกเลยเนี่ย หมดแล้วครับ
สุดยอดโอ้โหไต่โชว์หน่อยแล้ว
มีสีครับมีสี
มีเสีย ยิ้มแป้นแหลนเลยอ่ะ
ตัวนี้เหรอวะที่มันตามอ่ะ รอตาฝาดเปล่า
มันก็
กินตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
ยังไม่กินข้าวเดี๋ยวแป๊บก่อน
กดยัง
กดแล้ว
โอ้ย ดีด้วยยี่เห็นเลยเห็นหางดำๆนี่ยา
เฮ้ย
ตาดีเรา
จะไม่ได้กินแล้วข้าวเนี่ยบอกเลย
ฮ่า
ตาดีตรงไหน หายเมื่อกี้ละไปเฉียนะเนี่ย โอ้โย ตาแน่เลยอ่ะ
ของตายต้องเก็บไหม กะเปล่า
ไม่ค่ะใช่
เก็บดีกว่าก็
เก็บดีกว่าไต
เดี๋ยวลวกไปแล้วนั่งลื้ออีก
ว่าง
ขาโหดไม่ได้เลยขารวบวะ อุ้ยแม่สับไม่เร็วมั้ง
ไม่เร็วไม่เร็ว
จิ้มเร็วทำไม
ผมเรียกคนมา เร็วไกลก่อนสิ
อ๋อ เรียกมารวมๆหลายๆตัวก่อนนะ
ใช่
ต้องกินข้าวดีกว่าเว้ย
มัน กินตอนโรยอ่ะหรือว่าไง
หลังสับจับขึ้นเลยแหละ
ไม่เลยกำลังสับ สับขึ้น
โอ้ ยังไม่เห็น
หนูไม่ตกใจตามไต่แล้ว
ไม่เราต้องทำตัวกลมกลืนกันนะจิ้มมือเราต้องไม่ได้ เพราะถ้าเราช้ากว่าเขาเนี่ยเราไม่ทันเขานะเนี่ยแน่เขายังทันเราเลย ร้องหูเขาร้องไม่เห็นเนี่ยเขายังทันเราแต่เราไม่ทำตัวให้กลมกลืนเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
ไม่เห็นจริงๆ อุ้ยกระมง กระมง
ไม่ถืออ่ะเฮ้ย
ระวังนะ
ครับเรือลงน้ำ
เราก็นึกว่าสลานั่นไม่ทายผิดนี่ว่า
อะไรอ่ะ ระวังระวังบาดถือกระเบ็ดนั่นแหละ ใกล้ๆมาที่เธอ
พอแล้วพอแล้วไต่
อ๋อ
อ่า
เฮ้ย
พี่ไอขึ้นมาเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไหนไม่ได้กินนะข้าว กินแล้ว
โอ้ย เรียบร้อยแล้วโอ้
ไหนกุ้งก่อนเลยนะ ต่อน้ำ
อ๋อ
อักหมดแล้ว ดีจะไม่แวะ คือบอกฟังเราไปแวะนะ กระต่าย
อุ้ย
เอาเนี่ย มันต้องเอาเนี่ย สร้างความกดดันให้เราอีกแล้วเนี่ย
แข้งใจเลย
กระต่ายคูณ เฮ้ย หลัง อะไรที่ เฮ้ยอะไร เฮ้ยดี
เฮ้ยไม่
สา
ซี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 
โอ้ยโดนแล้ว
ปลาอะไรอ่ะ
อินซี
สี่ โอ้ยจะถึงแล้ว ใหญ่ด้วยนะ3 โลนะ
ใช่ ผมเห็นอินซีแต่ว่าเหมือนมันไม่ใหญ่อะนะ
ใหญ่2 โลกว่า3 โลเลยประมาณนั้นแหละ
โอ้โห
อะไรสิ
ตลาดครับผม
เฮ้ย เด็กหวานด้วยเสียมันก็ไม่น่าใช่ที่อ่ะ บางกอกแท็กรอ
อะไรนะ
ซาร่า ซาร่าเปล่าแต่เราก็มาเจออุ้ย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 ไปถ่ายตัว
ไหนก็ไปจับกล้องแล้วเต็มๆเลยนะ
เก่านะ เออ
ไปทักที่นี่เลย เอ้ยอ่ะ
อืม
แต่นี่เริ่มมาไกลกองแล้ว ติดกองปะเนี่ย
ปลาใหญ่มันหนักไหมอ่ะ
ไอ้หนีเปล่าวะ ไอ้ตัวแรกอ่ะ
ซีเปล่า
ไอ้กระมงอ่ะโอ้ยที่ไม่ใช่สเต็ปนี้แน่นอน
ซีแบบเอามาแบบว่าแปลกๆไง พากันชะโงกดูนะ
โอ้
โอ้
มีคนยืนละหนึ่ง
เกือบหน้าทิ่มเลยเมื่อกี้ โอ้
เฮ้ยหมดเลยเหรอ
ฮะอยู่ทางนี้ ตายแทงไม่ดีมันเลยแทงไม่ดีอ่ะ มันจะไปโพงมันได้ไง
มาสองแล้วนะเมื่อกี้
อันชอบเลยนะ
อยู่กันเจ้ามันจิ้มตาไม่ทันนะตาไม่ทัน ไอ้ของน้องเมย์ด้วย
ใช่หรือเปล่า
ยังมีฝูงเว้ย นี่มันนะ นี่มันนะ
ฝูงกระมงนะฮะ
ป้ายแดงอีกแล้ว เป็นป้ายแดงอีกแล้ว
สุดยอด
เดี๋ยว เอาไม่จับตีก่อนมา ก็รู้กว่า
กระมงหรือว่ากระมัง
ไอ้โฉมครับนั่นโฉม ปลาสวยแล้วปลาสวยแล้ว
อะไรเงี้ย
ครับ
โฉมหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ก็พอบอกว่าปลาสวยแล้วผมไม่รบกวนละ เก็บก่อนเดี๋ยวไม่รวมอีก
หมดได้เลย
อืม
กระจอนั่นน่ะกระจอกระจอย เฮ้ย
เครียด
ใช่แล้วเนี่ย
รอนานไปหน่อยดิ ขี้ที่ไหนขี้เขียวอ่ะ อุ้ย
ยัง
ผมมาแล้ว พวงขนาดนี้
หมุน
หมุนขนาดนี้จะเป็นอื่นไปได้ยังไง ลงปุกเลย
โอ้ยถ่ายรูป ใช่ไหม
ไอตัวนี้มัน
หนึ่งสอง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันไม่เห็นเหยื่อ
เออ
ทั้งโหมเลยเว้ย
มันอยู่คนเดียวเลยนะโรยอ่ะ
เฮ้ย เขาตีล้อม
อร่อย ไปลุกมั่งเว้ยเปลี่ยนมั่งเว้ย ที่ตอนที่บ้านมีอีกเปล่าแบบเนี้ย
จะมีน้อยหน่อย
ต้องเติมด้วยนะ
ที่ได้มาตัวแล้วฮะ
ทำไรก็ว่า
เรายักษ์มาแน่นไปด้วยนึกว่าปลา
นิดเดียว
ไม่สวิงมันเนี่ย ไม่น่ามีอ่ะ
อยู่เว้ย ใหญ่ๆนะ
อุ้ยลงไม่ถึงอ่ะ อุ้ยไม่รุดด้วย ไม่บอก
ตายมาแล้ว
ฮะ ดีครับ
เห็นแล้วอ่ะ
มาผมเดาไงมันวิ่งเหินอย่างนั้นน่ะ
ใช่มันวิ่งเหิน
มันไม่กดลงไง นั่นน่ะเนี่ย
โอเค ใหญ่ด้วย
มีสลิงเปล่า
ไม่มี
งามใจไทยแลนด์ น้ำเล่นไปเดินแรกนะ
ใหญ่ใหญ่อยู่
เฮ้ยติดหัวป่ะน่ะ
เหมือนติดกระบาลอ่ะ
ไอ้ติดกระบาลเนี่ยหมดยากนักนะ แต่ดีอย่างคือมันไม่เสียงขาด ขึ้นดิ เนี่ย
มันขึ้นมาจ้องตา
หมดแล้วหมดแล้ว โอ้ยใจเย็นได้ไม่เล่นได้เลยใจเย็นใจเย็น โค้งโค้ง
โอ้โห
ไอ้ห่วงไอ้ห่วง
ยินซี
2 กิโลกว่า วางไม่ยกยกยกวางมันสะบัดมาหานะ แล้วยังไงอยู่ยังไงถึงบ่ายโมงอ่ะ ทำโอ้โหเอาเลยนะ
อินซีพี่
เออผมก็
อินซีอินซี
เฮ้ยตลาด น้ำเดินปุ๊บปั๊บปั๊บเลยนะนี่ตรงน้ำไป ตัวแต่ว่าน้ำไม่เดินอ่ะ
เหยื่ออะไรคะ ไอ้ยา
ไปทำอย่างนี้ยังไม่ก็อิ่มข้าวอิ่มจริง เห็นป่ะ
เฮ้ย โอ้โหโดนมานี่เลยอ่ะ
เนี่ยผมไปได้หลังจวนอ่ะ3-4ตัวก็ไม่ได้อะได้ตัวเดียว ที่สามแต่กัด4ทีหลังจวนก็โดนเกลี้ยงเลย
ว้าวุ่นเลยฮะ
เดี๋ยวยิบหายไม่ได้เสียวรุดไง เดี๋ยวจังหวะงั้นพอมากระโดดรุดปุ๊บเนี่ยเหยื่อพุ่งมาหาผมนี่ไง ดีแรงดี ไปเที่ยวขุงกัน อย่าดิ้นดิ
ทำปกคลิป
เฮ้ยไม่ทันได้มองเลยก็ทำยังไงก็ยุงหลังแล้วอ่ะ
ยกขึ้นยกลงได้เลยพี่กำอะ
สามทางเลยเนี่ย แล้วเดาเลยว่ากัดสามทาง เล่นนานด้วย
ได้ครับได้อุ้ยตาใหญ่
โอ้โห
ตัวนี้ใหญ่ก็หมด
เหยื่อเนี่ย
เหยื่อหายครับตายก็ไม่ต่อยกับกระต่ายคู่
ตายได้หนึ่ง
ไอ้เก๋าก็ได้
เหินด้วย
เฮ้ยสวิงอยู่ไหน
โอ้ย
เก๋าใหญ่
เก๋าใหญ่
เก๋าใหญ่เก๋าใหญ่สวิงอยู่ไหน
สวิงอ่ะ
มายกได้ไหม
สวิงไม่มีต้องยกเลยยกไม่ได้สายหน้าเล็กด้วยสายหน้าเล็กกับสายนี่โอ้ย
โอ้ย
นี่ต้องจูงมาเองนะ จูงเข้าเอง
เฮ้ย ระวังรถ
อย่าออกไปสิพี่มาแล้ว ปากไม่เจอ
นี่นะคะผลงานนะคะ เก่าใหญ่
จากไหนนี่บางชันปะนี่บางชันหมายบางชัน
ผลงานใครผลงานนาตั้มเหรอ
ผลงานนาตั้มนะ
เนี่ย โอ้โห
วิ่งมันตีมันก็นะ
แต่ค่อยๆอย่าหย่อนอย่างเดียวพอ มีลิงเหรอ โอ้โห
เป็นผมแล้วจ้า
ไม่กดแล้วเนี่ยให้กดกด
ตีเลย
โอ้อะไรวะ ถามแล้วยังถามแล้ว
ได้นั่งอย่างเงี้ย อย่างเดียวแหละไม่ต้องหักไม่ต้องอะไรตะอย่างนั้นจับอย่างนี้ นี่จะไปหัวเรือ หัวเรือรอดได้นะ
ถ้ากินจริงๆผมไม่ถ่ายแล้วด้วยผมจะไปตีละ
แค่ตีไม่เหรอ
ตัวอะไรครับผม
ก็น่าจะเป็นอินทรีแหละครับ
ประมาณครับไซส์ประมาณ
ไซส์นี้ก็ 3-4 โลอ่ะ เดาไว้ก่อนอินทรีก็โฉม
อะไรอีกทีนะ
อ๋อมันน่าจะเป็นอินทรี
โอ้โห
อะไร
เอาสละมาใส่
ดูนะครับโอ้โหกองเชียร์นะครับด้านหลังนะครับ
ตกแล้วครับ มาแล้วสายโฉมมาหมุนไม่ขนาดเนี้ย
โฉม
โฉม
โฉมจ้า โฉมเอ่ยโฉมงามเฮ้ยติดท้องติดท้องระวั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 งอย่า
มันวิ่งโหดจังอ่ะตอน
มันก็แรงดีนะ
อ๋อมันไปเกี่ยวตรงนี้มันไง
โอ้โหไอ้ที่
พอแล้วนะ
อันนี้ไปโดนอะไรไม่รู้
อะไรสายขาด ปลาสายสมอง
เฮ้ยใจเย็นนี่
หลาแล้วมา
โฉมเหมา ก่อนเหมา ไปทางคลองแล้วด้วยนะ นะคลอง
งัดหน่อยงัดหน่อยงัดหน่อย
ปล่อยไปปล่อยไป
มากเนี่ย
มีส่วนแล้ว
จะเป็นอะไรกันนะ
นั้นขนาดดินเขาใช่ไหม
ใช่คันหน้าดิน
ทำไมขนาดลงไม่ได้เหรอ ไปโดนที่กองกูนะผมเก็บคันนี้ไว้เลยนะ มันเอามาอยู่ครับ ก็ขามันเที่ยว
เอาอะไร
หัวใหญ่เวลาปลากดปุ๊บแบบมันช่วยปลาทันทีเลยน้ำมันหัวเลย
เออ
ปลาอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้เลยครับ
ยังไงยังไงเราจิ้มดูสายว่ายังไง
สายสมอนะ
เดี๋ยวผมไปดู ยังไม่รู้นะ
ไหนขอกำลังเสริมค่ะ
ด้วย
กลับมา
หวานหูไม่รู้หายอ่ะ
ขอกำลังเสริมค่ะ
ยังไงยังไง
ลองกันหมอนะ
อยู่ล่างนะแต่ผมไม่ไปดูไง ดึงขยับมาหน่อยเผื่อท้ายเรือจะฉวยมั่งนะ
รู้จักสายหมอสายขาดจริงๆเลย
ไปนี้แล้ว ไปนี้แล้ว
นะครับ
คนด้วยเอา
ช่วงชุลมุนนะคะ
มานี่มานี่น่าจะสายจะดึง
หลังเขาบอกด้วยนะเอาขึ้นทาง
พี่ต้อมหย่อนอยู่ใช่ไหม
ผมว่าต้องขอแล้วมั้ง เฮ้ยอินซี
จริงๆ
อะไรอ่ะแต่เนี่ย ไม่น่าเล่นนะมุกเนี่ย
เดี๋ยวหลบกล้องหน่อย อายคนรอ
ตก โอ้ย
ไอ้คันนั้นไปไหนไอ้คันอย่างนั้นไอ้ เก๋าอ่ะ
ไม่ได้เอามา
ชอบจริงๆไอ้คันนั้นอ่ะ
หน้าทิ่มเลย
โฉมจ้า โฉมจ้า
โอ้
โฉมจ้า
สุดยอด
เฮ้ยเฮ้ยหลุดไปหาย
โอ้โหหลุดพอดีเลย
ที่นี่หลุดไปตัวนึงอ่ะ ใจ มันไม่รักดี